ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ จงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้าน เพราะชีวิตเริ่มต้นมาจากใจ จิตใจคือประตูสู่จิตวิญญาณ จิตใจเป็นที่เก็บสั่งสมสิ่งต่างๆ ทั้งดีและไม่ดี ดังนั้นเราจำเป็นต้องกลั่นกรองทุกสิ่งที่รับเข้าไป และหมั่นตรวจสอบใจของเราอยู่เสมอ เพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ พระเจ้าที่รัก ขอพระองค์ทรงโปรดชันสูตรจิตใจของลูก ลูกต้องการให้จิตใจของลูกเป็นที่เก็บสั่งสมสิ่งดี สิ่งที่บริสุทธิ์จากพระบิดา ลูกขอรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ เพื่อทุกสิ่งที่ออกมาจากชีวิตของลูก จะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ และชีวิตของลูกจะเกิดผลตามน้ำพระทัยของพระองค์ พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม ลูกขอบคุณจิตใจใหม่ และชีวิตใหม่ที่พระเจ้าได้มอบให้ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการอธิษฐานเผื่อในเรื่องใดเป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ กดหนึ่ง